สวัสดีค่ะวันนี้มาอีกแล้วนะคะ แม่อุ๊ที่ดินพามาดูที่ดินกรุงเทพแปลงนี้ค่ะ เป็นที่ดินเขตลาดกระบังค่ะ ใกล้สุดตรงนี้ก็คือ ทางเข้าคลังสินค้า ICD ลาดกระบังนะคะ เจอแยกถ้าเลี้ยวขวาเข้าคลังสินค้านะคะ มาจากร่มเกล้าเลี้ยวซ้ายก็จะมาที่ดินแปลงนี้ค่ะ จากสี่แยกไฟแดงทางเข้าแค่ 400 เมตรนะคะ ที่ดินของเราจะอยู่ทางขวามือค่ะ เป็นที่นาเดิมนะคะ ปัจจุบันท่านเจ้าของก็ดันดินแบบนี้นะคะขึ้นทั้งสองฝั่ง ทำเป็นเลี้ยงปลานิลนะคะ รายได้นะคะ ก็ประมาณปีละ 4-5 แสนนะจากการเลี้ยงปลานิลค่ะ ปัจจุบันท่านเจ้าของก็ยังอยู่ที่ท้ายแปลงนะคะ ข้อดีอีกแปลงของแปลงก็คือด้านหลังเป็นคลองน้ำธรรมชาตินะคะ เป็นคลองสี่ซึ่งได้ยินเสียงก็คือกำลังจะผันน้ำเข้ามาในบ่อนะคะ ก็สำหรับท่านที่อยากได้ที่ดินติดคลองนะคะ ด้านหน้าติดถนน อยู่ลาดกระบังแปลงนี้นะคะ ประกาศขายเหมายกแปลงนะคะ 30 ไร่ไร่ละ 10 ล้านนะคะ ก็เลขกลมๆเลย 300 ล้านนะคะ
กดกระดิ่ง กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง นิดเดียวเอง ก็ได้แล้ว ทุกคนจะได้ชมคลิปใหม่ๆ
ลิลี่แปลงนี้น่าสนใจยังไงบ้าง
ดีมากเลยค่ะ น่าสนใจทุกที่เลยค่ะ ก็จะมีบ่อเลี้ยงปลา ปลานิลหรือมาหาปลาได้เลยนะ แล้วก็จะมีต้นไม้ ที่ทำให้เราร่มเย็นแต่แดดก็ร้อนนะคะ เพราะว่า 40 กว่าองศา
ได้ยินเสียงอะไรเมื่อกี้ข้างบนฟ้า อยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ
ใช่เลย
เมื่อกี้ลิลี่ขับมาจากมอเจ้าคุณทหารแป๊บเดียวใช่ไหมแปลงนี้
ใช่ก็ถึงแล้วค่ะ
ประมาณแค่ 5 นาทีก็ถึงแล้วนะจากสนามบินสุวรรณภูมิ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วที่นี่ร่มเย็นแต่แดดร้อนนะคะ
วันนี้แดดร้อนทั่วไทยนะ
ชมหน่อยนะ ใช่
อันนี้ก็จะมีสวยๆ คือเป็นบ้านกลางน้ำใช่ไหมลิลี่
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ มีบ้านกลางน้ำนะคะ แล้วบ่อตรงนี้ก็คือหน้ากว้างนะคะ ยาวไปเนี่ยขอบบ่อก็คือจะมีปล่อยให้ คนงานนะคะ ที่เขาพนักงานที่ทำงานแถวนี้นะคะ เป็นรถหัวลากเนี่ยเขามาสร้างบ้านอยู่ข้างๆอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ แปลงนี้ด้านหน้าทางเข้าหันหน้าทางทิศตะวันตกติดกับถนน แยก คลังสินค้า ICD ถ้ามาจาก ร่มเกล้าเลี้ยวซ้ายนะคะ หรือถ้าเลี้ยวขวาก็จะเข้าคลัง CD ให้เราเลี้ยวซ้ายมานะคะ ถ้ามาจากทางร่มเกล้าแค่ 400 เมตรนะคะ ด้านหน้าก็ติดกับถนนคอนกรีตนะคะ ก็จะมีเป็นบริษัท โลจิสติก บริษัทหัวลากคลังสินค้า เลยนะคะ ตรงนี้ หน้ากว้าง 62 เมตรค่ะ เดิมเป็นที่นาแล้วก็ดันพื้นที่นะคะ เพื่อเก็บน้ำแล้วก็เลี้ยงปลานิลค่ะ ด้านข้างก็จะมีที่ว่างก็จะมี พนักงานบริษัทนะคะ ก็จะมาสร้างบ้านพักเป็นบ้านพักชั่วคราวนะคะ เราก็มีรายได้ตรงนี้ด้วยนะ ภายในนะคะ ก็จะมีสิ่งปลูกสร้างเดิมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านนะ แล้วก็จะมีอีกบ่อหนึ่งเป็นบ่ออนุบาลปลาเล็กนะคะ เนี่ยแล้วก็บ้านท่านเจ้าของอยู่ข้างในนู่นนะคะ มีบ้านประมาณ3หลังค่ะ นี่ก็จะมี ต้น สาเก้นะคะ เป็นที่ดินดั้งเดิมนะคะ ท่านเจ้าของอายุเยอะแล้วนะคะ ฝากให้ เรา หาผู้ดูแลนะคะ ท้ายของแปลงใช่ไหมลิลี่
ใช่ค่ะ
จะมีเป็นบ้านเดิมเนาะเนี่ย มีไม้อะไรต่างๆ อยู่เยอะเลยนะเนี่ย เราจะมารีโนเวทเป็นร้านอาหารก็ได้นะตรงนี้ แนะนำ ตรงนี้เขาก็กำลังผันน้ำจากคลองค่ะลิลี่ นี่ ก็จะมีบ่อใหญ่แล้วก็บ่อเล็กนะ ด้านท้ายแปลงค่ะ ด้านข้างของแปลงนะคะ ก็จะดึงน้ำมาจากคลองสี่นะ นี่ดึงน้ำเข้ามานะคะ เติมเข้ามาในแปลงแบบนี้เลย ส่วนนี้ก็จะเป็นบ่ออนุบาลปลาเล็กนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเดินไปที่บ้านท่านเจ้าของนะ เป็นที่ดินสำหรับลงทุนนะคะ จะมา ทำเกษตรต่อหรือจะมาถม แล้วก็ทำเป็นที่ดินจัดสรร จะมาทำเป็นบริษัทโลจิสติกก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีต้นไผ่นะคะ ให้ความร่มเย็น ของบ้านนะ บ้านท่านเจ้าของก็อยู่ที่กรุงเทพนะ เวลาท่านมาพักผ่อนก็จะพักตรงที่นี่ ก็ทำเป็นตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ติดแอร์นะ ก็น่าอยู่มากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นบ้านนะคะ ที่คุณ พี่ชายคุณลุงนะคะ ก็ยังอยู่นะคะ จะเห็นว่าดินก็สมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นมีต้นกระท่อมพืชผักสวนครัวเต็มเลยนะคะ ข้อดีก็คือติดคลองนะคะร่มเย็นนะ ด้านหน้าติดถนน ถือเก็บเก็งกำไรได้เลยนะ ค่ะตรงนี้เป็นด้านหลังนะคะ ก็จะติดกับคลองสี่ค่ะ เป็นคลองธรรมชาติที่มีน้ำทั้งปีค่ะ เป็นบ้านนะคะ ก็จะหลักเขตจะอยู่ที่กำแพงนี้ เนี่ยค่ะกำแพงที่เป็นรั้วกระเบื้องเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ จะดิ่งยาวออกไปนะคะ ก็คือเนี่ยได้ยินเสียงดึงน้ำก็คือที่เนี่ยจะเลี้ยงเป็นปลานะคะปลานิลปีหนึ่งรายได้ก็ปีละ 4-5 แสนเนาะ30 ไร่ นะคะ1งาน ตีว่า30 ไร่นี่แหละนะคะไร่ละ10 ล้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านไม้เดิมนะคะ ซึ่งตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นถนนสาธารณะเลียบคลองนะคะ หน้ากว้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะ62 เมตรค่ะ อันนี้เป็นด้านหลังบ้านนะ ก็จะมีเป็นพวกพืชผักสวนครัวนะ อันนี้ลูกอะไรรู้ไหมมะม่วงหาวมะนาวโหนะ
แซ่บเวอร์
เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนะคะ ค่ะก็เป็นน้ำธรรมชาตินะ
น้ำจิ้มกับ
ก็สวยงามมีบัวเนี่ยค่ะ
มีทุกอย่างที่เป็นธรรมชาติ ปลาก็อยู่ดีกินดีนะคะ
นี่ อันนี้ด้านหลัง
ก็จะมีชุมชนอยู่ฝั่งนั้นนะอุ้ยบ้านเขาสวยมากเลย
นี่ก็คืออยู่ด้านซ้ายมือของแปลงที่ดินนะคะ ด้านท้ายแปลงค่ะ ก็จะเห็นว่าเป็นน้ำธรรมชาติใช่ไหมน้องลิลี่
ใช่ค่ะ
โอเค แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะ
ต้นไม้ใหญ่
มีต้นขี้เหล็กนะ ตรงนี้ค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
ต้นขี้เหล็กมีหนอนไหม
น้ำเนี้ยมีทั้งปีนะ เหมาะสำหรับคนที่ อยากได้ที่ดินติดน้ำนะคะ ด้านหน้าก็คือเป็นถนนที่ แยกทางเข้าICDนะคะ มาจากร่มเกล้าเลี้ยวซ้าย มาจาก เส้นฉลองกรุงเลี้ยวขวามานะคะ ใกล้สุดตรงนี้ก็จะมีบริษัทณนนท์เป็นบริษัทขนส่งโลจิสติกเต็มเลยนะคะ
อันนี้คือ น้ำของเราของเรา
น้ำสะอาดนะลี่ๆนะ
เป็นน้ำของเรา
เดี๋ยวพาเดิน ด้านหลังออกมาแบบนี้นะ
สามารถท
นี่ก็จะมีเป็น ผลไม้เต็มเลยนะ
ำมีต้นมะละกอด้วยเป็นประจำแบบ
พืชผักสวนครัวตะไคร้มะละกอ แคนาต้นแคนะ
ให้ผักทุกอย่างเลย
ค่ะ
กล้วยด้วย
ตรงนี้ก็จะมีเตยนะ ตอนนี้รายได้นะ ก็จะมีเป็นบ่อปลานิลนะลี่ลี่แล้วก็ข้างเคียงที่เราเข้ามาก็จะมีเป็น คนที่เข้ามาสร้างบ้านเองนะคะ แล้วก็เช่าอยู่เพราะตรงนี้ก็จะมีคนงานขับหัวลากอะไรเงี้ยเขาหาที่พักนะลี่ลี่ ที่เราเข้ามาเมื่อกี้
ที่เราเข้ามาเมื่อกี้มีคนขับหัวลากด้วย
ค่ะ
ข้างหลังรถตู้
ใช่ นี่ค่ะ ก็จะมีต้นแคนะ
ค่ะแล้วมาตรงนี้ก็จะเป็นบ้านท้ายของแปลงแล้วก็มี บ้านอยู่นะคะ แล้วก็มีชุมชน เป็นน้ำปกติเลยเหมือนคลองเลย แต่ว่า อันนี้น่าจะเลี้ยงปลานิลไหม
อนุบาลปลา
อนุบาลปลาเหมือนกันนะ
ปลาตัวเล็ก
ปลาตัวเล็กนะคะ
อันนี้ปลาตัวใหญ่
อันนี้มัธยมปลานะคะ
หน้ากว้างเท่าไหร่น้องลิลลี่
หน้ากว้าง 6.2 เมตร หน้าด้านหน้าด้านท้ายนะ ก็ลึก 1,000 เมตร โห แล้วน้ำเนี่ยมันลึกเท่าไหร่นะ
ไม่ได้ลึกค่ะก็คือจริงๆอ่ะเป็นที่นาเดิมแล้วเขาก็ดันคันดินขึ้นมาเพื่อที่จะให้ ดินอ่ะซับน้ำไม่ได้แล้วก็เลี้ยงปลาค่ะถ้าเกิดเราถมออกมามันก็จะเป็นเดิมที่เป็นที่นาซึ่งโดยปกติอ่ะสมัยก่อนมันก็จะเป็นที่ราบลุ่มอยู่แล้วเนาะแล้วทำมาถนนทีหลังมันก็เลยดูต่ำกว่าถนนแต่จริงๆก็คือเป็นระดับที่นาเดิมเลยค่ะแค่ดันดินเข้าไปแค่นั้นเองค่ะ
ก็คือไม่ได้ลึกเพียงแอลใช่ไหม
เพียง <laughs> ไม่ได้ลึกเท่าเอง ก็ประมาณหนึ่งเมตรอะค่ะน้องลิลลี่หนึ่งไม่เกิน2
อ๋อหนูก็สู
เมตรใช่ค่ะ
ง 1 เมตร แล้วถ้าใครอยากได้แปลงนี้นะคะ แค่300 00เอง300 ล้านเอง มันแพงก็จริง แต่ว่าซื้อไปก็คุ้มอยู่ในเมืองใกล้สนามบิน แล้วก็ลมเย็นดีดี แล้วก็มีทุกอย่างที่ทุกคนไม่มีนะ ก็จะมีบ่อน้ำเอาไว้เล่นน้ำหรือไว้หาปลาก็ได้ แต่มีปลานิลนะ
ด้านนี้ถ้ามองเห็นด้านหน้าก็จะเห็นรถที่วิ่งผ่านนะคะเป็นรถที่จะวิ่ง 400 เมตรเลี้ยวซ้ายไปเจอแยกทางเข้าคลังสินค้า ICD ลาดกระบังนะเลี้ยวขวาก็เป็นวงแหวนที่จะวิ่งไปหมู่บ้านนักกีฬาข้ามมอเตอร์เวย์สาย 7ด่านเก็บเงินทับช้างนะคะ ถนนร่มเกล้าอยู่ด้านหน้านะแต่ถ้าเราเลี้ยวซ้ายนะคะมาฝั่งนี้ก็จะมาเจอกับถนนฉลองกรุง นิคมลาดกระบังนะคะแล้วก็เลี้ยวขวาไปอีกทีนึงก็จะไปเจอมอเจ้าคุณทหารค่ะ เป็นที่ดินในเขตชุมชนเมืองนะคะ ราคาประกาศขายอยู่ที่ ไร่ละ
10 ล้านบาทเอง
300 ล้านทั้งหมดนะคะ30 ไร่นะไม่แบ่งขายเนาะเพราะว่าแปลงนี้แนะนำนะคะจะมาทำเป็นที่ดินแปลงเล็กแบ่งจัดสรรเป็นล็อกก็ได้นะคะทำถนนเข้ามาด้านข้างนะ หรือจะแบ่งกลางนะคะทำถนนได้เลยนะ ก็สนใจนะคะนัดดูตามช่องทางนี้เลยไหนคะน้องลิลลี่
YouTube
หรือเบอร์
แม่อุ๊ที่ดินโทร 08261624
โอเคค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคนฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้เราด้วยนะคะแม่อุ๊ที่ดินและน้องลิลลี่คนเก่งเย่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อากาศจะยอมดีก็ฉันเข้ามาแต่ระวังนะที่ไม่ได้ค่ะ สิ่งแต่สิ่งที่ไม่ใช่หรอก มา Hot too hot, hot, to my hand too hot, hot too hot, hot, to my hand too hot. อู้
ค่ะเดี๋ยวจะพาดู จากท้ายแปลงไปนะคะ นี่ค่ะจากท้ายแปลงตรงนี้ก็คือติดคลองนะ แล้วก็ฝั่งนี้ เป็นถนน ในพื้นที่ของเรานะคะ ตามนี้เลย เขตของที่ดินนะคะด้านข้างก็จะมีเป็น กระเบื้องเป็นกำแพงนะคะ ข้างเคียงเป็นแปลงของพี่สาวขายไปแล้วก็มาแบ่ง ผู้ที่ซื้อไปเขาก็มาแบ่งขาย ให้คนที่ทำ ที่ดินหัวลากนะคะ ซึ่งเขาก็มาถมนะแปลงนี้ก็ตก ค่าใช้จ่ายถ้าถมก็ประมาณไร่ละ 7-8 แสนนะ ค่ะที่ดินข้างเคียงก็จะมีเป็นบริษัท เช่าจอดรถหัวลากนะคะแล้วก็จะมีสร้างเป็นห้องพัก ให้พนักงานแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะแปลงก่อนหน้านี้ก็คือเป็นบ่อปลาเหมือนกันเขาก็มาซื้อแล้วก็ถม ทำเป็นลานจอดรถหัวลากแบบนี้นะ ตรงนี้นะคะตรงนี้ก็คือจะเป็นถนน ที่ เชื่อมระหว่างร่มเกล้ากับฉลองกรุงนะคะเนี่ย แล้วก็ตรงข้ามก็คือจะเป็นคลังสินค้า ลาดกระบังนะคะ ICD ลาดกระบังค่ะ ค่ะด้านหน้าก็จะมีรถวิ่งผ่านตรงนี้นะคะ ค่ะตอนนี้อยู่ในส่วนของหน้าแปลงที่ดินนะคะจะเห็นว่าสองข้างทางเนี่ยก็จะมีเป็นเพิงพักคนงานก็คือ พวกพนักงานบริษัทต่างๆนะคะแถวนี้ก็จะมาขอเช่าทำเป็นบ้านพักชั่วคราวนะคะ นี่คือเป็นถนนด้านหน้าค่ะเป็นถนน สาธารณะค่ะมีไฟฟ้าแบบนี้สองข้างทางก็ มีเป็นร้านค้าแล้วก็บริษัทต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นถนนเชื่อมระหว่างร่มเกล้ากับ ฉลองกรุงนะคะถ้าขับตรงไปก็เป็นคลังสินค้าลาดกระบังค่ะ เลี้ยวซ้ายออกจากแปลงที่ดินมานะคะ ก็เจอถนนเส้นนี้นะคะ ขับตรงไปก็จะเป็นสี่แยก คลังสินค้า อันนี้ก็เป็นบ่อปลาและก็ทุ่งนาหมดเลยนะคะ ตอนนี้ก็เมืองพัฒนาขยายเต็มตามสนามบินนะคะ ก็ แนะนำนะคะ แปลงนี้สนใจนัดดูที่ดินแจ้งได้เลยค่ะ นะคะแถวนี้เดิมที่สร้างก็คือเป็นบ่อปลาแบบนี้แหละนะ ถ้าซื้อไปก็สูบน้ำออกแล้วก็ถมที่ประมาณไร่ละ800,000นะ ถมยังไงโอซีเห็นไหมน้ำอยู่ประมาณนั้นนะลูก ตื้นๆนะไม่ถึง1 เมตรหรอก เพราะว่าตรงนี้เป็นที่ลุ่มนะคะ เราไม่ต้องขุดน้ำได้ เราขุดความลึกของน้ำก็คือแค่ เก็บน้ำได้นะ
อะไร
เนี่ยค่ะ ออกจากที่ดินมานะคะ ก็จะเป็น ที่ทำการศุลกากรตรงนี้